Mann,
หืม
mach mal ein Bild, ein schönes Bild von ihr.
สวัสดีค่ะช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ นี่ เรือแลนเหรอค่ะ เรือแลนได้แล้วเรือสินค้าเนาะค่ะเนาะ สองลำค่ะ เพิ่นก็แล่นไปน่ะ
Ja, das geht
เรือน่ะว่าแม่นแตะของประเทศเยอรมันนี่พี่น้อง
Weil da ist noch ein Schild da unten,
ของสวีเดนของเดนมาร์ก
null Komma fünf Kilometer zu Fuß runter
แล้วของอัน
und nach Karlstadt vier Komma eins Kilometer.
อุทราย เพิ่นแล่นนี่
Und da steht ein Schild fünf Komma neun Kilometer.
แหละค่ะเรือสินค้าเนาะค่ะเนาะ
Ja, an der Seite steht noch ein Schild.
นี่ นี่แหละจ้า
Mhm.
นำเสนอเนาะพี่น้อง มาเมืองภูเขามาเมืองบ้านเพิ่นเมือง เพิ่นคือ
Und wie gesagt, da unten sind vorbeigelaufen.
บ้านเฮาบ่
Da sind.
อืม
Da ist das Auto, da ist die Faltershütte.
อืม
Und rechts von der Faltershütte sind wir hochgelaufen.
เมืองคาสตัดพี่น้องจ้า
Da kennen wir.
เห็นอยู่ในหมู่บ้านข้านบวก นี่ก็ถนนเนาะค่ะเนาะ รถไฟกับถนนอยู่นำกันเด้อพี่น้องจักรยานอยู่อยู่ใต้ไป อีก
Auf dem Weg bin ich von hinuntergelaufen.
อืม โอ้หุ่นเรือลำหนึ่งพี่น้อง นี่อีกลำหนึ่ง โอ้เป็นวัดหรอกขึ้นสูง เพิ่นให้เรือแล่นเด้อค่ะเด้อเรือเรือขนส่งสินค้า เพิ่นให้แล่นแล้วค่ะ อันลำหนึ่ง พามาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ งามงามนี่พี่น้องขึ้นมาเทิงเขาเทิงนี่ งามอีหลี หน้าฮ้อนนี่คนเต็มเลยดิพี่น้อง เทิงคนมาเที่ยวเทิงพวกเฮ็ดเอ็น นิตยสารเทิงพวกมาเล่นเครื่องร่อนเนาะพี่น้อง เต็มเลยล่ะ พวกมาเล่นเครื่องร่อนเทิงก็มา เล่นของเพิ่น เขาก็นับเป็นชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ร่อนอยู่นี่ล่ะนี่ เดี๋ยวสิพาไปเมืองหม่องเพิ่นร่อนเนาะพี่น้องเนาะเครื่องร่อน มอเตอร์ร่อน <laughs> เจ้าสิร่อนจักชั่วโมงชั่วโมง งามเด้พี่น้อง บ้านเพิ่นเกษตรกร ไห่หน้าทงหน้าบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ข้าวสาลี ต้นรับต้นท่านตะวัน ต้น ฝรั่งไรสตรอเบอรี่ หน่อไม้ฝรั่งไหมต้นสปาราเกินเนาะพี่น้องเอิ้นเขาเอิ้นสปาสปาเกิน พี่น้อง เรือขนสินค้าเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านนี่เพิ่นจะปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง แต่ผู้ใดอยากได้ถือก็มาซื้อหมู่บ้านนี้แหละพี่น้องสตรอเบอรี่ ขายเป็นกระคุเลย คุละเท่าใดก็ว่ากัน ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดแยมไว้แต่กินเนาะเพิ่นก็มาซื้อหมู่บ้านอันนี้ล่ะพี่น้อง เรือเนาะค่ะเนาะเรือขนส่งสินค้า ก็มีเรือเพื่อนบ้านนี่ล่ะ นี่ ขนส่งสินค้าเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้องมองบิน
Da, da ist das Schiff eben.
นี่ นี่มองเพิ่นบินเนาะพี่น้องเนาะ
Jetzt wollte ich mal auf die Uhr gucken, wann wir los sind. Mist.
คันตุ
Und wenn, und wenn Sie jetzt den Weg da weiterlaufen,
นี่ นี่แหละพี่น้องมองจุดเพิ่นบิน
kommen Sie genau auf den äh, Weg, wo
จุดนี้แหละ นี่เห็นปะ
Weinberg
เพิ่นสิเมืองว่าลม นี่
wo die
มองเครื่องร่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ จุดสตาร์ทอยู่หมองนี้เด้อค่ะเด้อนี่ จุดสตาร์ทเครื่องร่อน นี่
Und hier von der, von der Gambacher Seite.
นี่ พวกที่เพิ่นมาเพิ่นก็มาเตรียม ร่อนเครื่องอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อืม เพิ่นก็ร่อนอยู่นี่ล่ะนี่ นี่เด้อค่ะเด้อมอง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 ร่อน เครื่องร่อนเล่นเครื่องร่อน ขึ้นมาแต่ใดทางลมมัน ลมแห้งอีหลีเพราะเขา เล่นเครื่องร่อนได้อะเนาะเพราะเขามักมิดมาชีเนฟรี วีนาเมียนะ
Äh, Paragliding.
เออพาราหยังก็
Paragliding.
อืม
Aber hier aufpassen, machen wir da ist ein bisschen glatt.
อืมตูมุดเอาพาสัน
Ja.
นัส พี่น้องนี่ละเขาเล่นเครื่องพาราพาราหยังก็ พารามอเตอร์ <laughs> ข่อยบ่รู้จักดอกอืม
Paragliding.
อืม นี่นี่ละจ้า นี่จุดสตาร์ทเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันน่ะ นี่เด้เครื่องร้อนแม่นว่าคือแม่น
Gut, da ist es nochmal abgezeichnet.
โอ้มันสิมีอันนี้มีสัตว์นำ นี่ พี่น้อง ไปกุศลห้ามสาม ไปบ้านข่อยสามจุดหกกิโล <laughs> นี่นะพี่น้อง ช่องอีสานฝรั่ง พามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเมืองวิว เมืองหมองที่เพิ่นใส่เครื่องร่อน
Oh, das sind zwei Kilometer bis äh, drei Komma sechs Kilometer Größenheim.
อืม
Und auf der Homepage fünf Komma fünf.
ร่อนอยู่ นี่แหละพี่น้อง ก็ร่อนน้องแม่นั่นเราเฮ็ดมาเฮ็ดอัน สารคดี
Schön machen.
เชิญอยู่แต่ว่ามันลมพินวิน
Nein. Ja, hier oben
ข้างอันข้างข่อยอันปะอันทางข้างข่อยซ่าเหรอ หนาวแห้ง นะพี่น้องจ้า ช่องอีสานฝรั่ง ฝากกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับชม ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ